แต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทัน ธุระมันมากในตอนเช้า ถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสาร ก็เอาภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชา กลางคืนเวลาบูชาพระเสร็จ ก็ตักข้าวใส่ในถัง หรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามหรือข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตาม มากก็ได้น้อยก็ได้ตามกำลัง ถ้ามีน้อยจริงๆวันละหนึ่งจอกลอยหรือวันละหนึ่งถ้วยชาก็ได้ <coughs> ทุกครั้งที่จะใส่ เพื่อเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัว ก็ว่าคาถาวิรัตโยของหลวงพ่อปานไปด้วยหนึ่งจบ หรือว่าคาถามหาราบที่เพียงแจกก็ได้จะดีมาก คาถามหาลาภทั้งหมดรวมคาถาวิรัตโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ ก่อนจะตักข้าวใส่ถัง เวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จ มนต์ไม่ต้องสวดมากนัก ก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าคาถาบทนั้น นึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย สัก9จบ หรือ5จบหรือ3จบหรือ7จบตามเวลา เวลาที่ตักข้าวมาจะใส่ในถังก็ว่าที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวัน ก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี่เราจะไว้ถวายพระสงฆ์ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังฆานุสติแน่นอน และก็เป็นจาคานุสติคิดจะให้ เป็นทานการบริจาคโดยเสร็จได้3อย่าง 4 อย่างที่การมีลาภมีผล ถ้าบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกว่าไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบาก ข้าวนี่ถ้าได้มากๆแล้วจึงไปถวายพระ แต่การใส่ข้าวลำบากใช้เงินเถอะ ก็ได้เหมือนกัน ก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าภัตตาหารและค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเถอะ <coughs> ท่านจะใช้เป็นค่าภัตตาหารก็ได้ <coughs> ค่ายารักษาโรคก็ได้ค่าพ่อผลพระสบายถ้าไม่มีจะใช้ท่านก็ซื้อได้ ทำการก่อสร้างก็ได้ไปบำรุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านเราเอาหมดทุกอย่าง แล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไป ถามว่าใส่เท่าไหร่ก็ต้องตามใจผู้ใส่ ท่านมีมากท่านก็ใส่มากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อย แต่การใส่อย่าให้ลำบากตนเอง ใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้น เอากันแล้วแค่เราห่วงพระสงฆ์ ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์ แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่1 สตางค์ก็ได้2 สตางค์ก็ได้5 สตางค์ก็ได้ หรือวันละสลึงก็ได้วันละ2 สลึงวันละบาทก็ได้เท่าไรก็ได้ จำนวนที่ใส่นี่ไม่จำกัด เราใส่ไว้เฉพาะ ที่เราจะไม่เดือดร้อน และก็เราตั้งใจถวายเป็นสมบัติของพระสงฆ์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างนี้ก็เป็นสังฆานุสติด้วย เป็นจาคานุสติด้วยเป็นทานการบริจาคด้วยเป็น3 อย่าง และต่อไปถ้าสตังก็ไม่สะดวก ข้าวสารหรือข้าวเปลือกก็ไม่สะดวก ท่านผู้รับฟัง อย่าเพิ่งหัวเราะเยาะกันนะ เพราะเรื่องข้าวถึงว่าไม่มีเลยนะไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริง อาตมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2521 เป็นต้นมา เคยพบหลายวาระ ที่หมู่บ้านหลายๆหมู่ร่วมกัน ไม่ได้เห็นเม็ดข้าวมาแล้วตั้ง 2-3 เดือนก็มีต้องกุนกินคุยป่ามีหัวเผือกหัวมัน เอาข้าวไปแจกคนละถังดีใจกับตายรับน้ำตาไหล มีผ้าผ่อนทศบายก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกัน บางท่านบอกน้ำตาไหลดีใจนึกไม่ถึง ถึงก็ออกปากบอกว่าผมเนี่ย2 เดือนนะครับไม่เห็นเม็ดข้าวเลย อย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มี ท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริง อย่างนั้นจนจริงๆเพราะว่ากันว่าคนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลและถ้วยชาไม่มีมันมีอยู่แต่กินยังไม่มีเลย ถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ยากก็อยากจะ บูชาพระเป็นสังฆานุสติกับเขาบ้างทำยังไง เพราะพระสงฆ์ต้องมีของให้วิธีนี้ไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ทำกันแบบนี้คือปลูกมาพริกสักปลูกพริกสักต้นหนึ่งหรือมะเขือสักต้นหนึ่ง คือฟักแฟงแต่น้ำเต้าอะไรก็ได้ที่มันกินได้ ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะ ตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็ตาม ว่าต้นหรือสองต้นจะประเภทไหนก็ตามไอ้ต้นหรือสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช้เอง ถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ ให้ท่านไปทำอาหาร ฉันกันที่วัด อย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ได้ทุกวัน ต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องรดน้ำเราต้องพรวนดินเราต้องใส่ปุ๋ยในที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุ๋ย อย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ย เราก็เห็นทุกวันเห็นก็มาอะไรก็คิดว่า ต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กิน เราปลูกก็ถวายพระเห็นทุกวันก็นึกว่าเราปลูกก็ถวายพระอย่างนี้เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน รวมความว่าสังฆานุสติกรรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมา ถ้าวิธีปฏิบัติได้อย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึง วันนั้นใจไม่สบาย ต้องทำและต้องคิดถึงใจจึงสบาย อย่างนี้ถือว่ามีฌาน ในสังฆานุสติกรรมฐาน